Everybody, are you ready to party? Get up, get up,
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หอพัก The Magic Place นะครับ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้บริหารเกี่ยวกับทักษะในการสื่อสารกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้บริหารหอพัก The Magic Place นะครับ คุณสุนิดาบัวแก้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การสื่อสารมีความจำเป็นอย่างไรในการดำเนินงาน มีวิธีการอย่างไรเพื่อที่จะประสานงานติดต่อกับสมาชิกที่ร่วมธุรกิจ หรือว่าหุ้นส่วนนะครับ ให้มีความเข้าใจตรงกันครับ
ค่ะ การสื่อสารนี่นับว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะในองค์กร โดยเฉพาะกรณีที่ว่าเป็นหอพักเนี่ยก็จะมีคนอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมากฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยก็มีส่วนสำคัญที่จะเกิดสร้างความเข้าใจที่ดีร่วมกันได้นะคะ ถ้าการสื่อสารในระหว่างพนักงานด้วยกันหรือผู้บริหารด้วยกันเนี่ยเราก็จะมีการนัดประชุมกันนะคะเป็นระยะระยะอาจจะทุกเดือนหรือทุกครั้งที่มีปัญหาว่าเราจะไปเสนอต่อลูกค้าผู้เข้าพักเนี่ยยังไงนะคะให้ข้อคิดเห็นยังไงหรือมีประกาศอะไรหรือแจ้งเตือนเรื่องอะไรนะคะเมื่อมีเหตุเราก็จะมีการประชุมกันเป็นระยะระยะค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้บริหารนะครับ การควบคุมสั่งงาน การแบ่งงานกันทำ มีการพูดคุยกันอย่างไรบ้างครับ
อ๋อค่ะทีนี้เราก็ต้องดูตามภาระงานนะตามตำแหน่งหน้าที่งานอย่างกรณีที่เป็นยามเป็นแม่บ้านนะคะเป็นผู้ควบคุมดูแล นี้เราจะดูแลยังไงจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องโฟกัสไปที่จุดนั้นนะคะแล้วก็จะมีประชุมกันอย่างที่เรียนแล้วว่ามีเป็นระยะเป็นเดือนหรือเป็นอาทิตย์นะคะตามภาระงานของแต่ละคนนะคะที่เราจะได้สั่งงานไปได้ถูกหรือมอบหมายงานได้ถูกก็ต้องมีการสื่อสาร นะต้องมีการสื่อสารและการสื่อสารก็ต้องมี จิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันเข้าใจที่ดีร่วมกันนะคะเพื่อประโยชน์ของการดูแลอพาร์ตเมนต์ร่วมกันนะคะค่ะ
มีการพูดคุยการอธิบายเกี่ยวกับกฎของหอพักแล้วก็ข้อสัญญาระหว่างผู้พักอาศัยอย่างไรบ้างครับ
อ๋อตัวนี้คือเมื่อ เด็กได้ติดต่อเข้ามาพักกับที่เราเนี่ยนะคะเราก็จะมีการเซ็นสัญญาก็จะมี ข้อบังคับหรือกฎระเบียบร่วมกันที่เราจะต้องแจ้งให้ทราบตั้งแต่แรกเข้ามาแล้วนะคะที่ต้องเรายอมรับร่วมกันดังนั้นก็จะระบุถึงกฎระเบียบต่างๆนะคะข้อบังคับต่างๆที่จะแจ้งเตือนให้ทราบล่วงหน้าเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็มีการเซ็นยอมรับร่วมกันนะคะนอกจากนั้นก็จะมีการ ประกาศหรือเตือนเป็นระยะระยะนะคะเช่นเราจะติดตามบอร์ดของหอพักหรือตามหน้าลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อเป็นความเข้าใจร่วมกันแล้วก็กรณีที่บางคนอาจจะไม่ได้อ่านเอกสารชัดเจนแล้วก็ขยายความเพิ่มเติมหรือกรณีที่เราพบปัญหาใหม่ๆหรือมีเรื่องร้องเรียนเรื่องฉุกเฉินอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยก็จะประชาสัมพันธ์โดยการติดบอร์ดหรือว่าแจ้งให้ทราบแล้วจะผ่านโดยสื่อต่างๆนะคะนอกจากติดประกาศแล้วเนี่ยก็จะมีเป็นทางอาจจะเมลนะคะเข้าไปหา เราไม่ก็ใช้ตัว LINE นะคะหรือตัวอะไรนะ WhatsApp ใช่ไหมคะช่วยในการสื่อสารพวกนี้เพราะว่าเด็กๆก็จะคุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารพวกนี้ค่ะเราก็จะถึงเด็กโดยตรงเป็นการสื่อสารที่ว่าตรงผู้รับเลยซึ่งก็ได้ผลนะคะตัวนี้ค่ะ
เกิดประสิทธิภาพในการสื่อสารผู้บริหารเลือกใช้วิธีใดในการสื่อสารกับผู้พักอาศัยครับเช่น ด้วยการพูดคุยหรือการสื่อสารด้วยการเขียนครับ
ก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะคะว่าเพื่อประสิทธิภาพที่ดีนอกจากการติดประกาศในการสื่อสารแล้วเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มช่องทางอื่นด้วยนะคะเพราะว่านักศึกษาก็จะใช้พวกเทคโนโลยีนะคะเราก็จะเน้นไปทั้งเบลหรือใช้ LINE หรือใช้ WhatsApp อะไรพวกนี้นะคะก็จะช่วยให้ถึงตัวนักศึกษาโดยตรงง่ายแล้วก็เร็วกว่าค่ะ
อุปสรรคในการสื่อสารที่มักเกิดขึ้นได้แก่อะไรบ้างครับแล้วก็มีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างตัวเอกสารซึ่งเราแจกไปตั้งแต่ครั้งแรกเข้าเนี่ยนะคะอาจจะมีบางคนไม่ได้อ่านก็ทำให้ไม่รับรู้สิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารไปหรือบางครั้งเราติดประกาศแล้วหน้าข้างหน้าหอพักแล้วหน้าลิฟต์แล้วอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะไม่สนใจรีบร้อนไม่ได้อ่านกันเราก็ใช้วิธีที่ว่าส่งเข้าไปตามเมลตามอะไรถ้าเกิดไม่รับอีกอย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช้วิธีสื่อสารโดยตรงเลยนะคะเพราะเราก็อยู่ด้านหน้าฟรอนต์อยู่แล้วเมื่อมีนักศึกษาตามมาเราก็จะน้องๆมีอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะน้องทราบหรือไม่น้องทราบหรือยังเพื่อนๆบอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะเรียกว่าถึงตัวผู้รับสารโดยตรงเลยนะคะที่ว่าโดยตรงเลยเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วทุกคนผ่านขึ้นห้องเมื่อไหร่เรา เรียกเลยนะคะบอกได้เลยว่าสื่อสารกับตัวโดยตรงอันนี้ก็จะทำให้ไม่ผิดพลาดยิ่งขึ้นนะคะเพราะเข้าใจว่านักศึกษาแต่ละคนเวลาเรียนไม่เหมือนกันบางคนก็มาแต่เช้าตื่นสายออกค่ำกลับสายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รีบร้อนกันทุกคนแล้วก็ใช้แบบว่าถึงตัวเลยนะคะค่ะก็ว่าได้ผลค่ะแล้วก็ยัง คิดไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะค่ะ
ขอขอบคุณคุณสุนิดาบัวแก้วนะครับที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเรานะครับเราจะนำข้อมูลนี้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับขอบคุณครับ
ยินดีนะคะเราหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษายิ่งๆไปค่ะขอบคุณค่ะ
Like this, yo, like this. 위아래로 흔들어 like this, like this, yo, like this. 몸을 돌려좌우 like this.